บทสวดมนต์ก่อนนอน คำบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะ ปริตตังพรูถมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ปริตตังพรูถมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ปริตตังพรูถมังคลัง พรัมมาจะโลกาธิปตี สหัมปตี กัดอัญชลี อันทิวรัง อายาจถะ สันตีทะ สัตตปรชขะชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขลังอุทิตโคละสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมะพิยุชชิตสัพพรัตติง โคลัมปนาลวกมัคขมัทธทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงคะชวลังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมัสนีวสุธาลุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตขะคมติหัตถสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียา จินจายทุกถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาถาโย วาจโนทินทิเนสรเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยยนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปลาชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัปคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนาลาสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโล หะทะเยเมอุนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุง อานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโล นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโล จะอุปปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นลาเตตีละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปกาลสันทิตา ชินานาวรสัญยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชชันหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโต สุคุโต สุระโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิ ชินะปัญชเลติ ชินะปัญชลคาถานิธิตา นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโล โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโล กัสสโปพุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสกยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนีโคโหมิ อโรโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหะรามิ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา อเวลาโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโล อิทังเม ญาตนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตกา อิทังเม คุรูปัชฌายาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา อิทังสัพพเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา อิทังสัพพเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทังสัพพเวลีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี อิทังสัพพสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา